สวัสดีครับมาพบกับเราช่องครัวท้ายบ้าน ทานอร่อยกันอีกแล้วอ่าวันนี้ก็ไปเปลี่ยน What the fuck? ใหม่อ่า พร้อมกับ การนำเสนอแบบใหม่ๆ บางคนว่า ทำแล้วทำเองกินเองนะอวยเองด้วยหรือเปล่า Oh no! วันนี้เราก็ทำแบบ ทำเองกินเองอ่ารสชาติแบบไหนเราจะพูดกัน ตรงๆเลยไม่มีเฟกนะ เดี๋ยววันนี้เราก็มากับเมนู ตำมังคุดนะเอ้ย ตำลองกองแล้วเราไปดูวิธีการทำและส่วนผสมพร้อมๆกันครับ ไปกันเลย ครับตอนแรกเราก็ใส่พริกลงไปนะครับ ก็ตำเลยกระซวกกระซวกเลย ต่อด้วยกระเทียม ต่อด้วยน้ำตาลปี๊บครับใส่ไปเลยจิ้ว แล้วก็น้ำปลาสักสองช้อนโต๊ะ พวก เครื่องปรุงเครื่องปรุงก็ใส่ตามที่เราต้องการครับชอบรสชาติไหนใส่ตามที่เราต้องการเลย ต่อไปก็ตามด้วยมะเขือเทศครับ ต่อไปก็ถั่วฝักยาวใส่ไปเลย หักเลยเรา ต่อไปกับน้ำมะนาวใส่ไปเลยจิ้ว ก็เพิ่มสีสันด้วยแครอทใส่ไปเลยจิ้ว อ่า กุ้งแห้งใส่ไปเลยใส่ไปเลย แล้วก็ถั่วลิสงคั่วใส่ไปเลย อ่า ต่อได้ข้าวโพดครับ แล้วตามด้วยวัตถุดิบหลักเราเลย ลองกอง เราจะคลุกเข้าให้เข้ากันนะครับ เราจะไม่ตำแต่มันจะเละ อืมลืมใส่ ผงนัวสักนิดหน่อยใส่เลย จิ้ว เพื่อความอร่อยนัว อ่าแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราตักใส่จานกันเลย แล้วเราลองไปกินกันเลยรสชาติจะอร่อยถูกปากเราหรือเปล่าไปกันเลย ครับแล้วเราลองมากินกันเลยครับรสชาติจะอร่อยถูกปากเราหรือเปล่ากินกันเลย อ่า ถ้าอร่อยก็บอกว่าไม่อร่อยฮะไม่ใช่ถ้าอร่อยก็บอกอร่อยไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยนะครับ เราไม่เฟกเลย อืม ดู ดูที่รสชาติจะเป็นยังไง เคยกินครั้งแรกกันแล้ว ไหม อืมจะกินหอมใช้ได้เลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อืม หลัง อืม สูตรใช้ได้ไม่แย่ พอไปวัดไปวา ไม่เที่ยวไปเราไปเที่ยวเจอลองกองมันก็ จอกหวานหวานอืม เค็มเค็มหวานหวานมันมันอืม อืมได้ครับ กินครั้งแรกทำครั้งแรกอืม ถือว่าผ่านอยู่ อืม อืม ทีนี้ก็เหมือน ก็ตำไทยอ่ะ ถ้ามัน กัดเข้าไปเจอลองกองปุ๊บมันจะหวานนุ่ม นิ่ม อืมอืม อืม คือผ่านผ่าน ได้รสชาตินี้ อืม จะปวดกรามนิดนึง เจอกุ้งเหนียวหน่อย กุ้งออกแล้วเหนียวๆหน่อย รสชาติรสชาตินี่รับการความเด็ดเหรอ อืม อืม ให้สามคำครับ เยี่ยมจริงเยี่ยมจริงเยี่ยมจริงจริง ครับสำหรับเราช่องครัวท้ายบ้าน ทานอร่อยกับเมนู ตำท้องตำลองกองนะ ก็ข่าวก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ถ้าหากใครดูแล้วชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งด้วย และถ้าใครมีวิธีการทำแตกต่าง ขอเสนอแนะคำติคำชมคำด่าต่างๆนานาคอมเมนต์ด้านหลังได้เลยเด้อ ไม่โกรธไม่เคืองกันจำไม่ลืม วันนี้เราก็ขอลาท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับ ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง